ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวโนสุขังพลัง บุญหลวงบุญหลวงบุญหลวงเร็วเร็วบุญหลวงไปไหน บุญหลวงหนีไปแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วบุญหลวง บุญหลวงทักทายหลวงปู่นะ บุญหลวงทักทายหลวงปู่เลยบุญหลวง บุญหลวงมีใครให้กินอะไรยัง บุญหลวงไปไหม ไปหลวงปู่บ้างเดินไปหรือเปล่าไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ ไปแล้วนะบุญหลวงไป สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
แต่ว่า
มาน้อยใครมาน้อยใครเร็ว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  มาน้อยมาน้อย มาน้อยมาน้อย มาน้อยอยู่กับเหมียวไหม อยู่กับเหมียวไหมครับ ขออนุโมทนาสาธุกับคณะศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านที่ ร่วมใส่บาตรพระสงฆ์ยามเช้า และขอเจริญพรศรัทธาสาธุชนที่ติดตามคลิปของหลวงปู่ ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ขออนุโมทนา ช่วงสงกรานต์ปีใหม่ ปีใหม่ไทยจะถึงนี้ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมทำบุญสรงน้ำพระ ก่อพระเจดีย์ทราย พุทธสถานวัดปงชัยตำบลบ้านสาอำเภอเชียงของจังหวัดลำปาง ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำความชูให้ทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ไทย โชคดีมีชัยทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ